อีก
ทำไมเราไม่ใช้คันนั้นนะ
ไม่มันอุ้ยมันมันเอามันหอนนะครับ
ของพี่วิทิตนะ
อ๋อของพี่วิทิตเหรอหรือว่า จะไปคันพี่วิทิตก็ได้
เพราะว่ายังมันยังดังกว่านะ
เอาไงหรือว่าไปวิทิต ไปของ ไปของโกวีแม่ บอกบอกสสสสไปของโก
อันนี้คันไหนเนี่ย
ไม่คันไหนเสียงคันไหน
อ๋อคือต้องอยู่ห่างๆอย่างนี้เหรอ ไม่มันถึงจะใช้ได้
ครับ
กิติการนะ
กันขึ้นคันนู้น ก็ชวน ไปเลย ไปนะ ไปไปพี่อ้อม ไปไปไป ไปแล้วนะ
ไปเลยฮะตามไปเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไอ้ลูกก็แหลกไป
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวกูแหลกตามหลัง สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนที่
สวัสดีครับ
ตัดไมค์ ยัง พี่ลมเอาไหมครับ
พูดไปมันก็ไม่ได้ยิน